บริการชุมชนทั่วทั้งตำบลให้อยู่ดีมีชัย สร้างความสุขสดใสเศรษฐกิจก้าวไกลทันสมัยสู่สังคม
มุ่งมั่นตั้งใจรับใช้ประชาชนรู้ปัญหาในพื้นที่รู้หน้าที่ในสภาและรู้คุณค่าประชาชน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ห้าที่เคารพรักทุกท่านเข้าคูหาเลือกตั้งสอบตครั้งใหม่โปรดไว้วางใจอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดีคนเดิมไพเราะสนคมิเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
งานเก่าเรามาแก้
อดีตผู้ใหญ่บ้านไพเราะสนคมิเบอร์หนึ่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์หมู่ที่ห้าเบอร์หนึ่งไพเราะสนคมิเบอร์หนึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหลายสมัยพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ห้าไว้ใจเชื่อใจและมั่นใจให้ทำหน้าที่ด้านปกครองเพราะความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงในการรับใช้ประชาชนเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ห้าในสภาวันนี้นายไพเราะสนคมิพร้อมแล้วที่จะขออาสาชาวหมู่ที่ห้าเข้าไปเป็นสอบตหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์เพื่อการประสานนโยบายการพัฒนาเพื่อผลักดันงบประมาณลงสู่พื้นที่เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยพร้อมรับฟังทุกปัญหาเพื่อหาวิธีแก้ไขเลือกคนดีมีน้ำใจเป็นสอบตหมู่ที่ห้าคนใหม่ต้องกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งไพเราะสนคมิอดีตผู้ใหญ่บ้านเบอร์หนึ่งหนึ่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหาเลือกตั้งอย่างสุจริตและโปร่งใสเลือกสอบตหมู่ที่ห้าครั้งใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวให้อดีตผู้ใหญ่บ้านไพเราะสนคมิได้ทำงานในตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์หมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้ากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่ง
เลือกผู้นำทั้งที่พาชุมชนเรานี้ให้เจริญก้าวไกล